เลนส์เปลี่ยนสีคืออะไร มีกี่ชนิด มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วเราควรจะเลือกยี่ห้อไหนดีนะ วันนี้หมอมัธยาจะมาสรุปให้ฟังค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชาค่ะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center ศูนย์แว่นตาโปรเกรสซีฟและเลนส์ชะลอสายตาสั้น โดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรค่ะ วันนี้หมอจะชวนทำความรู้จักเลนส์เปลี่ยนสีกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แล้วก็มีกี่ชนิด เราเห็นตามท้องตลาดเนี่ยมีมากมายหลายยี่ห้อเลย แต่เราไม่รู้เลยว่าเราควรจะเลือกยี่ห้อไหนดีแล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง วันนี้หมอก็เลยจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องทำความรู้จักกันก่อนค่ะ ว่าเจ้าเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยมันคืออะไร เลนส์เปลี่ยนสีหรือในภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียกว่า photochromic lens คือเลนส์แว่นตาค่ะ ที่สามารถเปลี่ยนสีอัตโนมัติได้เมื่อเจอแสง UV ค่ะ โดยที่เจ้าเลนส์เนี้ยนะคะ จากเดิมเนี่ยอยู่ในที่ร่มเป็นสีใสค่ะ แต่ว่าพอออกไปข้างนอกแล้วอ่ะมันสามารถเปลี่ยนสีเลนส์ให้เข้มขึ้น จนกลายเป็นเลนส์สายตากันแดดได้ค่ะ เจ้าการเปลี่ยนสีเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มของแสง UV ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราออกไปในที่ที่มีแสง UV เข้มข้นมาก สีที่เปลี่ยนของเลนส์เนี่ยก็จะมีความเข้มตามขึ้นมาด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกไปในที่แสง UV น้อยหรือว่าเป็นแสงแดดรำไรอะค่ะ สีที่เปลี่ยนของเลนส์เนี่ยก็จะเปลี่ยนน้อยตามไปด้วยเช่นกันค่ะเอาละค่ะ เรามาดูชนิดของเลนส์เปลี่ยนสีกันค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ ถ้าหมอแบ่งย่อยตามคุณสมบัติของเลนส์เปลี่ยนสีแล้วอะก็จะแบ่งได้ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกนะคะ เป็นเลนส์เปลี่ยนสีแบบมาตรฐานค่ะ ชนิดนี้เนี่ยตัวเลนส์เวลาที่อยู่ในที่ร่มนะคะ เลนส์ก็จะใสค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกเจอแสง UV แล้ว ตัวเลนส์ก็จะมีสีเข้มขึ้นนะคะ ซึ่งสีเนี่ยก็จะเข้มขึ้นตามแสง UV ที่ได้รับค่ะ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปเลย แล้วก็เหมาะกับคนที่มีปัญหาค่าสายตา และอยากจะใส่แว่นกันแดด ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเลนส์แว่นตาแบบเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างคมชัด เพราะว่ามันมีค่าสายตาอยู่ในนั้น และแถมยังเป็นเลนส์กันแดดไปด้วยในตัวนะคะ เรียกว่า 2 in 1 เลยค่ะ แต่ว่าเลนส์เปลี่ยนสีแบบมาตรฐานเนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันไม่เปลี่ยนสีในรถค่ะ สาเหตุก็เพราะว่าเวลาเราอยู่ในรถนะคะ ฟิล์มที่เราติดอะค่ะ มันนอกจากจะกันแสงแดดแล้วอะมันยังกันแสง UV ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราอยู่ในรถเนี่ยไม่มี UV เข้ามา ตัวเลนส์ก็เลยไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุค่ะที่เขาทำเลนส์เปลี่ยนสีชนิดที่ 2 ขึ้นมา เราเรียกว่าเลนส์เปลี่ยนสีขับรถค่ะ เราเอาไว้ใช้เวลาขับรถในตอนกลางวันค่ะ เพราะนอกจากมันจะเปลี่ยนสีตามแสง UV แล้วเนี่ย มันยังเปลี่ยนสีตามแสงสว่างด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในรถที่ติดฟิล์มแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าแสง UV จะเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าก็มีแสงสว่างเข้ามา ตัวเลนส์สามารถเปลี่ยนสีได้ประมาณ 30% ค่ะ แล้วพอเวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกนะคะ เจอแสง UV อีก ตัวเลนส์ก็จะสามารถเปลี่ยนสีเข้มขึ้นจนกระทั่งเป็น 100% ได้ค่ะ ทีนี้เลนส์เปลี่ยนสีขับรถนะคะ จะมีอีกชนิดหนึ่งด้วยค่ะ ที่คู่กัน ตัวนี้เราเรียกว่าเลนส์ย้อมสีที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ฟังแล้วอาจจะงงนิดนึงนะคะ หมอจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดนิดนึงค่ะ ก็คือเจ้าเลนส์นี้นะคะ เวลาอยู่ในสภาวะปกติหรือในที่ร่มเนี่ย มันจะเป็นเลนส์ย้อมสีหรือว่าเลนส์ติดสีอยู่แล้วอะค่ะ ประมาณสัก 40-50% ค่ะ แล้วพอเราเดินออกนอกรถนะคะ ไปเจอแสง UV ตัวเลนส์ก็จะเข้มขึ้นอีกจนกระทั่งเป็น 100% ได้ ข้อดีของเลนส์นี้ก็คือมันค่อนข้างกันแสงได้ดีเลยค่ะ เมื่อเทียบกับเลนส์ขับรถแบบแรกที่สีเข้มขึ้นแค่ 30% แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือด้วยความที่เลนส์มันติดสีเยอะอะค่ะ ประมาณ 45-50% แปลว่าเราไม่ควรเอาไปใช้เวลาขับรถตอนกลางคืนนะคะ ดังนั้นเลนส์เปลี่ยนสีขับรถอะค่ะ ต้องเลือกให้ดีนะคะ ว่าเราจะใช้ตอนกลางวันหรือกลางคืน ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แค่เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นนะคะ แล้วเราเป็นคนแพ้แสงมากอะแนะนำแบบที่2ดีกว่าที่เป็นเลนส์ติดสีไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนแพ้แสงมาก แล้วก็ต้องการที่จะใช้เป็นเลนส์ขับรถทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย แนะนำให้ใช้แบบแรกจะดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะ ชนิดที่3ค่ะเป็นเลนส์เปลี่ยนสีแบบ polarize ค่ะ นอกจากที่มันจะเปลี่ยนสีตามแสง UV แล้วอะจังหวะที่มันเปลี่ยนสีแล้วอะค่ะ มันสามารถมีคุณสมบัติ polarize ได้ด้วย แปลว่ามันจะช่วยลดแสงสะท้อนได้ดียิ่งขึ้น ทำให้มองเห็นภาพได้อย่างคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเลนส์เปลี่ยนสี polarize เนี่ย หมอจะแนะนำให้ใช้ในกรณีที่เราไปอยู่ที่ที่มันมีแสงสว่างจ้ามากๆ อย่างเช่นเวลาเราไปเมืองนอกอะค่ะ เล่นสกีหรือว่าเจอหิมะ หรือว่าตีกอล์ฟอย่างเงี้ย เลนส์เปลี่ยนสี polarize เนี่ยเหมาะมาก แต่ถ้าเกิดว่าในสภาวะทั่วไปอะค่ะ อาจจะไม่เหมาะนักนะคะ เพราะว่าเลนส์เปลี่ยนสี polarize เนี่ย เวลาที่มันเปลี่ยนสีกลับมาเป็นสีใสเนี่ย มันไม่ได้กลับมา 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความติดสีค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้ในอาคารนะคะ สีของเลนส์เนี่ยมันก็อาจจะหม่นได้นะคะ ทำให้เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวเลนส์เปลี่ยนสีแบบ polarize เนี่ยใช้จำกัดเฉพาะบางบุคคล แล้วก็เฉพาะบางสถานการณ์ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูข้อดีข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสีกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากข้อดีก่อนเนาะ จริงๆเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ ที่หมอแนะนำนะว่าสักแว่นหนึ่งของเราอ่ะควรจะใช้เป็นเลนส์เปลี่ยนสี สาเหตุก็คือข้อดีของมันเนี่ยมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อแรกเลยคือตัวเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ มันสามารถใช้ได้กับแว่นเกือบทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ชั้นเดียวไว้สำหรับมองไกลนะคะ หรือว่าเป็นเลนส์2ชั้น หรือแม้กระทั่งเลนส์ progressive ก็สามารถใช้ได้ ตัวเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับแค่แว่นที่ใช้ในที่ร่มนะคะ อย่างเช่นเลนส์เฉพาะทางหรือว่าเลนส์อ่านหนังสือค่ะ แต่นอกนั้นเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะ อย่างที่2ก็คือตัวเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ มันสามารถที่จะทดแทนแว่นกันแดดได้ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีค่าสายตาแล้วเนี่ย ถ้าเราตัดเลนส์เปลี่ยนสีไปอ่ะก็เหมือนเราได้แว่นกันแดดไปในตัวเลยล่ะค่ะ ข้อที่3คือตัวเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ มันสามารถที่จะช่วยปกป้องดวงตาของเราจากแสง UV แล้วก็แสงสีฟ้าจากจอคอมด้วยนะ เรียกได้ว่าปกป้องแบบ 2 in 1 เลยนะคะ ทั้งแสง UV แล้วก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมค่ะ ข้อที่ 4 ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องพกแว่นหลายอัน มีแว่นสายตาอันนึง มีแว่นกรองแสงคอมอันนึง แล้วก็มีแว่นกันแดดอันนึง ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่เลนส์เปลี่ยนสีเนี่ย ก็สามารถยุบรวมทั้ง 3 แว่นเนี้ยให้เป็นแว่นเดียวกันได้ค่ะ ข้อ 5 คือตัวเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ย เวลาเราใส่แล้วเนี่ย ก็จะทำให้บุคลิกภาพดีขึ้น แล้วก็มีความเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ 6 เลนส์เปลี่ยนสีสามารถช่วยลดแสงสว่างแสงจ้าเข้าสู่ดวงตาได้ ดังนั้นจะเหมาะมากสำหรับคนที่มีอาการตาแพ้แสงหรือว่าตาสู้แสงไม่ได้ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ตัวเลนส์เปลี่ยนสีทำให้เราขับรถได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในบางครั้งนะคะที่เราขับรถตอนกลางวันที่มันมีแสงแดดจ้ามากๆเนี่ย การใช้เลนส์เปลี่ยนสีช่วยเนี่ยก็จะทำให้ลดแสงสว่างที่เข้าสู่ดวงตาของเรา ก็ทำให้เรามองเห็นภาพได้อย่างคมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดแสงสะท้อนของถนนนะคะ เข้าสู่ดวงตาได้ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีในปัจจุบันนี้มีให้เลือกหลายเฉดสีมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะสีพื้นฐานดำเทาเขียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีสีแฟชั่นให้เลือกอย่างเช่น พวกสีฟ้าหรือสีม่วง หรือสีเหลืองร่วมด้วยนะคะ นอกจากจะปกป้องดวงตาได้อย่างดีแล้วอ่ะ มันก็ยังทำให้เราอ่ะดูเท่ดูมีสไตล์ ดูเป็นคนแบบใส่แว่นแฟชั่นได้อีกอะค่ะทีนี้มาดูข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสีกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยคือเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยโดยปกติแล้วจะไม่เปลี่ยนสีในรถค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้เลนส์เปลี่ยนสีแบบมาตรฐานนะคะ ก็ต้องทำใจนิดนึงค่ะว่าเวลาอยู่ในรถแล้วอ่ะมันก็จะเป็นเลนส์ใสเหมือนเดิมค่ะ ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนชนิดของมันนะคะ ให้เป็นเลนส์เปลี่ยนสีแบบขับรถค่ะ ถ้าอย่างนี้สีเลนส์เนี่ยก็จะเข้มขึ้นประมาณสัก 30% ค่ะ หรืออาจจะเป็นแบบ 45-50% ในกรณีที่เลนส์มันติดสีนะคะข้อ 2 คือการใช้เลนส์เปลี่ยนสีขับรถอะค่ะไม่ควรใช้ตอนกลางคืนค่ะ ควรจะใช้ตอนกลางวัน เหตุผลก็เพราะว่าความเข้มของสีเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้เวลาขับรถตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะขับได้ยากขึ้น มองเห็นภาพได้อย่างไม่คมชัดนะคะ ต่อมาค่ะ เลนส์เปลี่ยนสีนะคะ มันเปลี่ยนสีอัตโนมัติค่ะ ไม่สามารถควบคุมได้ บางครั้งถ้าเกิดว่าเราไปในงานที่เป็นทางการหรือว่าเจอผู้ใหญ่นะคะกำลังคุยอยู่แล้วเลนส์ก็เปลี่ยนสีไป ก็อาจจะดูไม่สุภาพนักนะคะ ถ้ากรณีนี้เนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องใช้เป็นเลนส์ใสธรรมดาจะดีกว่าค่ะและข้อสุดท้ายนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีจะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นตามความเข้มของแสง UV ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการความเข้มของสีเลนส์แบบสม่ำเสมอนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ อาจจะต้องไปใช้เลนส์ย้อมสีหรือว่าเป็นแว่นกันแดดแทนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อดีและข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดว่า เราอยากจะใช้เลนส์เปลี่ยนสีกันหรือเปล่าสำหรับหมอนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าตัวเลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยค่ะ ถ้าเทียบข้อดีกับข้อเสียนะคะ ก็คิดว่าข้อดีเนี่ยมีมากกว่าข้อเสียค่อนข้างเยอะ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกใช้เลนส์เปลี่ยนสีเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานและสถานการณ์ค่ะ ก็ลองกลับไปพิจารณาดูนะคะว่าเราจะใช้เลนส์เปลี่ยนสีแบบไหนดีนะคะ มาถึงคำถามสำคัญนะคะ เราควรเลือกเลนส์เปลี่ยนสียี่ห้อไหนดีหมอมีหลักการง่ายๆในการเลือกยี่ห้อของเลนส์เปลี่ยนสีมาทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกเลยคือ เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าเราอยากเลือกใช้เลนส์เปลี่ยนสีที่มีคุณสมบัติแบบไหน การเลือกคุณสมบัติของเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ ก็สามารถที่จะกำหนดยี่ห้อของเลนส์ได้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าบริษัทเลนส์โดยส่วนใหญ่นะคะ ไม่ได้ทำเลนส์เปลี่ยนสีครบทุกทั้ง 3 ชนิดค่ะ การเลือกคุณสมบัติของเลนส์เปลี่ยนสีก่อนเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราตัด choice ของยี่ห้อไปได้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ข้อ 2 นะคะ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีของทุกยี่ห้อเนี่ยเขาจะทำสีมาตรฐานทั้งหมด 3 อันค่ะ คือสีดำเทา สีน้ำตาล แล้วก็สีเขียวค่ะ แต่มีบางบริษัทเลนส์ค่ะ ที่เขาทำสีแฟชั่นขึ้นด้วย ได้แก่สีน้ำเงิน สีเหลืองหรือว่าสีม่วง ถ้าเกิดว่าเราเลือกการเปลี่ยนสีที่เป็นสีแฟชั่นนะคะ เราก็สามารถตัด choice ยี่ห้อของเลนส์ไปได้อีกส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ และหลักการข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเราอย่าลืมนะคะว่าการที่เราเลือกเปลี่ยนสีเลนส์เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ option ส่วนหนึ่งของเลนส์หลัก ความหมายก็คือเราต้องการตัดเลนส์อะไรล่ะ เลนส์ progressive เลนส์เฉพาะทาง หรือว่า single lens เลนส์เหล่านี้นะคะ มีคุณสมบัติแล้วก็มีโครงสร้างของเลนส์ที่แตกต่างกันในแต่ละยี่ห้อค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะให้ความใส่ใจในเรื่องโครงสร้างและมุมมองภาพก่อนแล้วถึงค่อยมาเลือก option การเปลี่ยนสีเป็นเหตุผลรองนะคะ แต่ถ้าเกิดฟังมาทั้งหมดแล้วนะคะ เรายังไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็เราอยากได้ผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยแนะนำเรานะคะว่าเราควรจะใช้เลนส์เปลี่ยนสีแบบไหนเนี่ยหมอแนะนำเชิญเข้ามาได้ที่ Mattaya Vision Center ทุกสาขาเลยค่ะ เรามีคุณหมอสายตาหรือนักทัศนมาตรนะคะ คอยดูแลคุณทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่เข้ามารับบริการจนกระทั่งรับแว่นกลับไปนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มั่นใจค่ะ ว่าคุณจะได้รับการบริการที่พรีเมียมนะคะ ตรวจวัดสายตาอย่างแม่นยำและได้แว่นตาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมอขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ หมอมีเรื่องดีๆมาฝากแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.